วันนี้ลาบปลาช่อน คลิปสั้นๆ เพราะว่ามันทำหลายขั้นตอนเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูตอน ไม่ถ่ายให้ดูตอนที่กำลังทำเนาะ มันหลายขั้นตอน สาดเซเลยนี่ แท้จริงไปหากระถิน กระถินอ่อน มันไม่มีเนาะ ก็เลยนี่เลย ก็เลยได้กระถินนี่เลย แต่ถั่วก็มีอยู่ ถ้าใครชอบใส่เป็นน้ำก็ได้เด้อ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำเนาะ น้ำร้อนนี่ อันนี้ไว้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ มะนาวมีอยู่ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ <laughs> มากินด้วยกันนะคะ ชิมแล้วอร่อยมาก